ได้แม่วะ
โอ้ยวันสดของหวานอยู่เนาะ
สำหรับหนับได้แม่
เอาไปไหน
สูบยาทาสูบยาทา
บ่ เดี๋ยวหลวงพ่อจะบ่นั่งกินผู้ดีนะมันจะเครียดดีออกควันนะมันสิเกะกะหลวงพ่อ
เขาจะบ่เฝ้าหรอก เจ้ายังสิสาป่าอยู่ปากไก่ไก่อยู่
ผู้เฒ่าถึงจะพาไกลอยู่เนาะ มาเนี่ยมันต้องได้ของโคกกับบัตรก่อน มาส่ง
เอาแล้ว เอาดอก
ยูโรอีกที
เอากล่องแตกเด้อ
ร้อยขวดโคก
เอา
ระวังกล่องแตกเด้อ
เอามาแม่นยูโร
เปิดเดี๋ยว โอ้
ได้แต่เสียนนะเฮ็ดแสงของหัวเรา เอา
ร้อยแจกคนมา
โอ้ยเอ็มร้อยบ่ต้องเอามาเอ็มร้อยอะ ตายไปจะท่านหาได้เอ็มร้อย ตะกาแฟนะ เอาครับ เอาคนบ่เอา
เพิ่นยังบ่ได้หันหาเจ้าเจ้าจะบ่โลบัดนั้น
ของให้กันหันหลังให้มันมีให้พี่เนาะ
นิสัยดีว่าพระองค์นี่แหละ ว่าแต่ว่าใดล่ะเด้อ
บัตรนักเกณฑ์
เบิ่งในหัวก็บ่คือหมู่น่ะ
แค่ไหนก้อนหินก้อนร่างยังบ่
ต้องอย่างนั้น
นุ่มเนี่ยของเนี่ย เอาไปแม่ลองที
เนี่ย
นี่เนาะ นั่งเชียงหูเชียงตา
ไปไปไป แม่ได้ดวงเลย ไปลุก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 
ลงไปไหน
มันสั่งบัดสิเว้าคำด้วย เออเกือบไว้เด้อ เกือบไว้เด้อ
พุ่นน่ะยาวไปฟัง